พริกก่อนทุกคน ไว้เห็ดปุ่นเห็ดปุ่นใส่แจ่วนี่แหละ ป๊าดในมันก็บ่ออกมาบัดนี้นะบ่ กาบมันก็บ่ออก เอาพริกซะบ่หน่วยใหญ่แท้นะ โอ้โห ลืมทุกคนลืมเอาอันนี้มันออก หม้อพันฮ้อนเลย โอ้ สิมาควรใส่นางละบัดนี้เนาะ ใส่เกลือก่อนทุกคน เฮ้ย กาบมัน ฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดเว็นทุกคนครึ้มๆ อึ้งตึ้งอยู่ อึ้งตึ้งส่ำคนหน้าบูด <laughs> ว่านี่ก็คนหน้าบูดนางบ่อยากไปนำเลยทุกคน มันบ่แล้วไปนำน่ะคนหน้าบูดน่ะเฮ็ดบ่อันหยัง มันบ่คัก ฝนอยากตก เฮ้ย เอ้ย เหี่ยวหยดเหี่ยวหยด อีนางงวกมันเอาเริ่มออกเอางวกมันออก อืม ปวดเบิดกระโบกอันนะกระโบกตานี่จองที่แอว เวียนไหม้หม้อกระทะบ่ทุกคน <coughs> อิหยังอันนี้นะ <coughs> เจ็ดอูดโทรศัพท์ข่อยแล้ว เออ <coughs> คือพกเป็นเว้ย ป๊าดถลอยเบิดเนื้อเบิดโตนี่ทุกคน ใครไปอูดกลางคืนนี่นั่งลูกทางตั้งอะไรแบบนี้นะ อย่านั่งลูกมา มาด่าอยู่มาอูดกลางคืนแบบนี้ อืออืออือ พาเอาได้มื้อนี้นะ สิมาตำบักพริก โอ้โอ้ ทุกคนเด้อ <laughs> เท่าอนากาควงควงพออีน้อยนั่น เห็ดผลึกพะโล้ให้นาง นอนยามแมลงก็จักสิวนนำลูกจักสิวนนำพ่อน้อยพ่อน้อยพ่อพ่ออีน้อย ลูกก็ให้พ่อลูก ผู้เฒ่าก็ดึงอย่างยันอย่างยันอยู่ ตั้งครรภ์แหละทุกคน เห็นอยู่บ่ นั่งที่นั่งไว้นี่ดอก โอ้ย <coughs> คือดิ <coughs> ม่านค่าโรงเรียนมีท้องค่าโรงเรียนทุกคน อันนี้นะผู้ผู้ที่สอง ผู้ที่หนึ่ง <coughs> ถูกขออภัย <coughs> โอ้ย มันกี่แล้ว <coughs> เหี่ยวแตกเหี่ยวแตน หิวอยู่หิวนอนเบิดคืน นอนบ่หลับ พออีน้อยก็ดึงอย่างยันอย่างยันอยู่ ลูกก็ให้พ่อลูก ออกเลยแต่โรงเรียนนะ ลืมสบายดี สบายดีสวัสดีค่ะ <coughs> นางก็บ่คือเก่าคือหลังคนเดี๋ยวนี้นะ <coughs> ท้องก็ใหญ่ขึ้นนะมืดเว้นแล้ว <coughs> โอ้ย มักผีผีปอบเลือดเพชรแท้ <coughs> ไก่มันคือบ่เห็นจาม <coughs> สิเว้าหยังก็บ่ได้เว้าจักเทื่อ ออกจากโรงเรียนแต่โดนแล้วนางน่ะ เฒ่าผีปอบน่ะปั้มเอานางในโรงเรียนเลย ที่ละเศร้าซ่าเศร้าลือทุกคนเด้ย ไปแล้วก็ใจอ่อนทางนั้นนางน่ะ ลูกก็ย่านน่ะคือแม่อยู่ เห็นผู้ชายได้ยิ้มเปื่อยๆเชโลด สาดแต่ว่าได้นั่งงดสาดโอ้ยโอ้ยโอ้ย เบื่อน้ำนางอันนี้เด้ ที่แหละเป็นผู้หญิงผู้หญิงทุกคนเด้อเพื่อสิแล้วเพื่อสิทั่ว เบิดแนวหนึ่งและแนวหนึ่งเบิดแนวหนึ่งและแนวหนึ่ง จะไปใจอ่อนคือนาตาลีเด้อทุกคนไปก็ได้ เออเห็นผู้สอนผู้ชายอย่าไปใจอ่อนเด็ดขาด เบิ่งนาตาลีเป็นต้น <laughs> อิ๊ว เบิ่งนาตาลีเป็นตัวอย่างเด้ออันจุไปใจอ่อนจุไปใจโยนนำผู้สอนผู้ชายเห็นมันละเหยียบสตีนมันผู้ชายจะไปสนใจละมัน บ่แม่นหน้าพ่อผู้ชายทุกคนเด้อเอามาโลด มันนำเฮาแล้วเฮาอั่นท้องไข่ท้องโพง เขาหนีปะเฮาได้ทุกคนเลยเขาบ่ได้สอได้ เฮาจะมาเบกกระสอบเขาอย่างยันอย่างยันอยู่นี่ นางกา เรียนเก่งได้ ออกจากอายบ้านอายเมือง บ่คือบ้านบ่คือเมืองนำหมู่ <laughs> ไปบ่ตลอดซอดพัง <laughs> โอ๊ย เห็นผู้สอนผู้ชายหลายใจอ่อนใจโยนทุกคนเบิดสมุนนาน้อยนะ <coughs> เป็นน้ำหมอกระทะเด้อบ่เออ บ่แล้วบ่ทั่วดอกมันนี่นะ หิวนอนนอนบ่หลับ ยามกลางคืนก็ได้ ข้างนี้ก็ตาเฒ่าน่ะดึงยัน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  <coughs> ทางนั้นบ่ลูกไห <coughs> นอนบ่หลับเต็มตา ปวดกระโบกตา <coughs> นางก็เป็นประสาทแน่ ลูกก็ขี้ไห้ขี้ไห้ เจ้าเหล่าขาวมันกินมื้อแมลงคือโพดโพแท้ <coughs> ตำไม้ เฮ็ดแจ่วทุกคน แจ่วบะเฒ่าผีปอบจากก้อยแจ่ว โอ้ย เพิ่งไปได้กี่ค่ำที่มืดเด้ นั่งลงค่ำนั่งลงมืด <coughs> เฒ่าห่าแล้วก็บ่อยู่จักมื้อใด <coughs> โอ้ย นาตาลีว่าอันน่ะ ว่าจักโมงแล้วว่า สามสี่ โมงแล้วที่ข้ากะเที่ยง <coughs> เทบเบิดหน้าเบิดตาเด้ทุกคน ถือกินหยังก็บ่ได้เด้อทุกคน อยากอ้วก ซะ โอ้ยไปขี่ก้อนขี่กระรวดก้อนใหญ่ไปนะ ผู้ใดก็จะไปใจอ่อนคือนาตาลีเด้อ <coughs> เฮ็ดผู้ชายเลย <coughs> ยิ้มเป้ยยิ้มเป้ยใส่โลดบ่บ่เฮ็ดต้องเฮ็ดบ่คือ กะซั่นล่ะสิเบรกมันเบรกบ่อยู่สุดจะไปเฮ็ดเด้อ เฮ็ดผู้ชายเหยียบบ่ได้ชนตีนลงบ่ต้องสนใจ นางน่ะลืมกินยาคุม <coughs> บ่ปีก็ว่าจะบาดแสบแท้บ่ <coughs> ขัวแล้วก็ยังแสบอยู่ ไปใส่ได้กินสิบ่แสบกว่านี้บ่ มึงบ่แรงสิก้อยเขาอันน่ะกินแล้วไอเบิดคืน หันใจฝืดหันใจตันได้ทุกคนเอ้ย นั่งยาก <coughs> นั่งว่าสิเรียนได้จบเป็นบ่จบซ้ำ มักกับผู้บ่าวแต่อยู่ป.ห้า มาเสียหลักอยู่ม.หนึ่ง อดบ่ได้ บักห่าขัวแล้วก็เวียนเวียน <coughs> น้ำตัดแตกน้ำตัดเตนหิวนอน โอ้ย จะเป็นผิดเป็นภัยที่บักพริกนี่เด้ จะไปบ้านที่เขาอันนั้นดิ เทไปเล่าวูดู <laughs> ฮิว หัวทุกข์แล้วก็ยังเสพอยู่ <coughs> สาดเราไม่ได้นั่งแค่ผู้อยู่ผู้ นี่ เห็นจะไปทุบมาโขกมาผีเขานะ <coughs> อือ เอื้อมแล้วบัดนี้อิ่มแล้ว อิ่มล้มอิ่มแล้ว โอ้ย <coughs> ยังไม่ได้ไปปากโต๊ะดับไหน <coughs> โอ้ยจะบาดเจ็บเถอะเด้ <coughs> เจ็บกระโดด น้ำตาย่อยน้ำตาไหล ชาวนักเรียนมอเสียหลัก จำมาเด้อทุกคนเด้อเห็นผู้สอนผู้ชายอย่าไปเกี่ยวเว้นเกี่ยวเวียนเด้อ จื่อไว้จำไว้ บัดเขาเห็นเท่าแล้วว่า <coughs> อึ้งลืงเลยทุกคนเลย <coughs> อึ้งลืงเลยเห็นยังก็บ่เศร้า <coughs> คือว่าอะไรนางกัน นอนยามแมลงก็ <coughs> นางก็เที่ยวจะไปดึงลาว เราบ่วุ่นแล้วก็ไปดึงลาว <coughs> ลูกก็หายหายยามแมลงนะ นางก็บ่สนดอก ทุกคนไปแล้วแกไปก่อน ไปพ้อกันใหม่ เจ็บแอวเด้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เบิ่งที่ส้มนาตาลีมื้อนี้ทุกคนมาตำมักพริก สาวนักเรียนเสียหลัก ตั้งแต่ป ห้าจนฮอดมหนึ่ง ปีนผางางแล้วทุกคน สบายดีสวัสดีค่ะ จำไปเด้อจะไปใจอ่อนคือนาตาลีเด้อ เห็นผู้ชายจะไปยิ้มใส่เด็ดขาด จะไปใจอ่อน เหยียบคอมาลูกผู้ชายนะ โอ้ย